สวัสดีครับทุกท่าน FC ช่องวิถีไทย p.channel นะครับ วันนี้พบกับผมอีกแล้ว โดยวันนี้ผมจะพามาดูวิธีการลับมีดปังตอเฉือนหมู หรือมีดหั่นหมูแบบนี้ครับ รูปทรงแปลกๆแบบนี้ ขี้สนิมกินเคอะๆแบบนี้ครับ เราจะมีวิธีการลับให้คมอย่างไร และกลับมาใช้งานได้ดังเดิมได้อย่างไร เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยครับ แต่ก่อนอื่นขี้สนิมกินเคอะๆแบบนี้ เราจะต้องนำไปทำความสะอาดก่อนนำมาลับครับ ในการทำความสะอาดมีดปังตอเฉือนหมูหรือหั่นหมูแบบนี้ครับ เราจะใช้นี่ครับผงซักฟอก ใส่ไปเลยครับในน้ำแล้วตีให้เข้ากันแบบนี้ครับ ให้เกิดฟอง แล้วก็แปรงทองเหลืองหรือใครมีแปรงลวดก็ใช้ได้ครับ แล้วหลังจากนี้เราจะเอานี่ครับ น้ำแฟบครับ หรือน้ำผงซักฟอกนี่ครับราดไปที่มีดเลยครับ แล้วทำการใช้แปรงลวดหรือแปรงทองเหลืองถูเลยครับ เพื่อทำความสะอาดเอาขี้สนิมออกก่อนครับ เพราะว่ามีดแบบนี้นะครับ เราจะนำไปหั่นเนื้อหรือหั่นหมู หรือหั่นของกินภายในบ้านของเรานั่นเองครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำความสะอาดนำขี้สนิมออกให้หมดก่อนครับ นี่ครับ เราก็จะนำขี้สนิมออกประมาณนี้ครับ ดูครับเนี่ยขี้สนิมกินขุมเต็มเลยครับนี่ เห็นไหมครับ เป็นรอยเต็มเลย เดี๋ยวเราจะนำมีดปังตอเฉือนหมูหรือหั่นหมูแบบนี้ครับ ไปทำการลับให้คม เดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับ เมื่อเราทำความสะอาดมีดปังตอสำหรับเฉือนหมูหรือหั่นหมูแบบนี้ครับ เรียบร้อยแล้วขี้สนิมก็จะกินขุมๆแบบนี้เลยครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการลับแบบง่ายๆ ให้มีดบางๆสำหรับเฉือนหมูแบบนี้ครับ กลับมาคมได้และใช้งานได้ดังเดิมครับ โดยอุปกรณ์ในการลับมีดวันนี้ก็จะมีไม้ครับ เราจะใช้ไม้กลมหรือว่าไม้เหลี่ยมก็ได้ครับ แล้วก็ไม้แบนๆแบบนี้อีกหนึ่งอันครับ แล้วก็กระดาษทรายเบอร์ 1000 ครับ ซึ่งมีความละเอียดมาก แล้วก็กระดาษทรายเบอร์ 150 ซึ่งมีความหยาบเหมือนกันครับ โดยขั้นตอนแรก เราจะมาทำการใช้ไม้แบนๆนี้ครับ พันไปที่กระดาษทรายเลยครับ พันให้แนบสนิทที่สุดเลยครับ นี่ครับ นี่ครับประมาณนี้ครับ แล้วไม้นี่ครับเราก็วางลงไปแบบนี้ครับ สำหรับมีดที่เราจะทำการลับครับเราจะลับด้านใดด้านหนึ่งก็ได้ครับโดยผมจะมาทำการลับด้านนี้ก่อนครับนี่วางองศาแบบนี้เลยครับแล้วทำการถูหรือว่าทำการลับด้วยกระดาษทรายเบอร์150ก่อนครับทำการถูหรือทำการแทงไปแบบนี้เลยครับด้านหน้าเลยครับ เราจะไปดึงกลับมานะครับเพราะว่ามีด ซึ่งมีความคมแบบนี้ครับจะทำให้กระดาษทรายของเราขาดได้ครับ เราจะมาทำการลับกันเลยครับ นี่ครับ เราถูเพียงไม่กี่ทีครับหน้ามีดก็จะมีความเงาขึ้นแบบนี้เลยครับ ทำไมผมถึงแนะนำให้ใช้กระดาษทรายครับเพราะว่ากระดาษทรายนี่ครับจะคมกว่าหินลับมีดหรือว่าตะไบครับแล้วก็ใช้งานง่ายและมีราคาถูกด้วยครับ องศาในการแทงนะครับเราจะวางกระดาษทรายให้ทิ่มหัวลงไปแบบนี้ครับเนี่ยเห็นไหมครับ ทิ่มหัวลงไปแบบนี้ครับเพื่อ ให้เข้าไปกับนี่ครับรอยคมมีดตรงนี้ครับ ถ้าเกิดว่าเราวางแบนไปแบบนี้ครับก็จะถูได้เฉพาะด้านนี้ครับเราจะลับคมมีดไม่ได้ครับเราจะต้องแทงให้เผื่อลงไปแบบนี้ครับเนี่ยองศาจะเอียงลงไปนิดนึงครับ นี่ครับ มีดมีความคมมากเลยครับดูตรงรอยที่เป็นคมมีดนี่ครับขาวจั๊วเลยครับนะ ดูครับแล้วก็คมนะครับเราใช้มือลูดลงมาถ้าลูดแล้วมาแบบนี้ครับแสดงว่ายังไม่คมจะลื่นมือแต่ถ้าเราลูดแล้วสะดุดครับนี่มีความคมมากเลยครับ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนข้างสำหรับการลับด้วยกระดาษทรายเบอร์150ครับเราจะมาลับด้านนี้อีกข้างหนึ่งครับต้องระวังมือให้ดีนะครับเพราะว่ามีดมีความคมแล้วครับ ในการองศาในการแทงนะครับเราจะแทงไปแบบนี้ครับเพราะว่าคมของมีดจะอยู่ด้านนี้นะครับจะไม่อยู่ด้านนู้นแล้วครับนี่เราจะแทงขึ้นไปแบบนี้ครับนี่เห็นไหมครับ นี่ครับเราแทงเพียงไม่กี่ทีครับหรือว่าลับเพียงไม่กี่ทีครับมีดเงาเลยครับตรงนี้ครับตรงที่มีครับความคมนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูคมมีดกันครับว่าจะมีความคมหรือยังครับนี่ คมกริบเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยน ใช้กระดาษทรายเบอร์ 1000 ครับนี่ ในการเก็บคมมีดให้คมยิ่งขึ้นครับ เราก็พันไปที่ไม้เหมือนดังเดิมครับนี่ พันให้แนบสนิทเลยครับ แล้วเราก็ทำการลับหรือทำการแทงเหมือนเดิมครับ นี่ครับ ตรงที่คมนี้มีความเนียนแล้วครับเนี่ยลื่นมือมากเลยครับ เมื่อใช้กระดาษทรายเบอร์ 1000สำหรับเก็บงานครับ นี่ครับคมมากเลย เดี๋ยวเรามาใช้กระดาษทราย มาลับกระดาษทรายเบอร์ 1000 มาทำการลับอีกข้างหนึ่งครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับเนี่ยเนียนมากเลยครับ เมื่อใช้กระดาษทรายเบอร์ 1000 ลับแล้วครับ นี่คมกริบเลยครับ แต่เรามาดูกันครับ ตรงนี้นะครับขี้สนิมยังมีติดอยู่นิดหน่อยครับ เพราะว่าขี้สนิมได้กินขุมแล้วครับเนี่ยสองข้างเลยครับ เดี๋ยวเรามาทำการใช้กระดาษทรายเบอร์ 150ทำการขัดอีกทีครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนข้างมาอีกข้างหนึ่งครับ ใช้กระดาษทรายเบอร์ 150 ขัดขี้สนิมออกเหมือนเดิมครับ แล้วเราจะใช้กระดาษทรายเบอร์ 1000 มาทำการเก็บงาน ตรงที่เราทำการขัดขี้สนิมนะครับ ให้มีความเนียนขึ้นครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วในการลับมีดหั่นหมูหรือเฉือนหมู ด้วยกระดาษทรายเบอร์ 150 และกระดาษทรายเบอร์ 1000 ครับ เดี๋ยวเราตามไปดูการหั่นหมูหรือว่าเฉือนหมู ดูครับว่ามีดแบบนี้ที่เราทำการลับนี่ครับ จะมีความคมจริงหรือเปล่าครับ ตามมาดูกันเลยครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการหั่นหมู ด้วยมีดที่เราทำการลับด้วยกระดาษทรายเบอร์ 1000 และกระดาษทรายเบอร์ 150 ว่าจะมีความคมหรือเปล่าครับ เรามาดูกันเลยครับ ดูครับ เดี๋ยวผมจะทำการแล่ให้ดูก่อนครับ นี่ครับ เป็นไงครับ คมไหมครับนี่ เห็นไหมครับ นี่ครับ คมมากเลยครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการหั่นให้ดูอีกทีครับ ว่าจะมีความคมหรือเปล่าครับสำหรับมีดอันนี้ครับ เห็นไหมครับ คมกริบเลยครับนี่เห็นไหมครับเนี่ย หมูหั่นออกเป็นชิ้นๆแบบนี้เลยครับ และง่ายดายมากเลยครับสำหรับมีดอันนี้ครับ นี่ครับ คมมากเลยครับ และคลิปนี้นะครับถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยอย่างไรในการลับมีดหั่นหมูหรือว่าเฉือนหมูแบบนี้ครับ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับ และคลิปนี้ผมหวังว่าเพื่อนๆนะครับ จะได้รับประโยชน์จากการลับมีดหั่นหมูและเฉือนหมูแบบนี้ครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับ ทางช่องจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆให้เพื่อนได้รับชม และรับฟังต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ จากวิถีไทย p.channel ครับผม ดูครับ เฉือนหมูหรือว่าหั่นหมูแบบนี้ครับ ขาดง่ายดายเลยครับ นี่ง่ายมากเลยครับ ในการหั่นหมูหรือว่าเฉือนหมูแบบนี้ครับ คมแน่นอนครับ